สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Ezytrade อีกแล้วนะ แอดมินแจ็คนะครับ วันนี้ก็เป็นการเด้งกลับของเซตนะ แต่ผมจะไม่มาพูดถึง วันนี้ อาจจะมีเสียงรถนิดนึงเนาะเผอิญมาวิ่งแล้วก็นึกขึ้นได้ก็เลย อัดคลิปมาแชร์ความรู้กับเพื่อนๆดีกว่า วันนี้จะมาแชร์เรื่อง เราควรซื้อหุ้นกลับเมื่อไหร่ ถ้า มันหลุดจาก low เดิมหรือหลุดเสียทรงจาก Dow theory นะครับ ก็คลิปก่อนๆก็บอกเรื่อง Dow theory แล้วนะ เดี๋ยวก็ทวนนิดนึงนะครับ ก็คือ ขึ้นพักยิงพักยิงพักยิงนะ High 1 Low 1 High 2 Low 2 High 3 Low Low 3นี่นะ High ยกขึ้นเรื่อยๆ Low ยกขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้นะ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ทีนี้ <coughs> ถ้ามันเกิด วันหนึ่ง หุ้นเนี่ย มันเกิดกรณีอย่างนี้ ขึ้นพักยิงพักยิง พัก แต่ไม่ทำ ไฮใหม่ ดันทำโลใหม่เนี่ย หลุดโลอย่างนี้ เนี่ยหลุดโลมา เขาเรียกว่าเสียทรงใน Dow theory นะ ถ้าเกิดใคร run มาจากแถวนี้ก็ต้อง take profit นะครับ ทีนี้ แต่เนื่องด้วย พื้นฐานน่ะมันไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็มันลงด้วยณปัจจุบันนะ แต่อันนี้ผมมันใช้ได้กับทั่วๆไปนะครับ เราควรอย่างวันนี้เราควรจะซื้อกลับไหม บางท่านยังไม่แน่ใจ เพราะว่า เหตุการณ์อะไรมันก็ยังไม่แน่นอนใช่ไหม แต่ว่ามันก็เกิดมีการเด้ง หลายๆตัวมันก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้ ถามว่าเราจะซื้อกลับยังไง ตรงเนี้ยแนวเนี้ย ที่เป็นแนวรับเดิมเนี่ยตาม Dow theory เนี่ย ปัจจุบันมันเป็นแนวต้านใช่ไหมพอมันหลุดโลลงมาตรงนี้ ทีนี้ เราควรจะซื้อกลับเมื่อไหร่ ถ้าเป็นผมนะ เมื่อมันเบรกขึ้นมาตรงนี้ ไม้แรก นะครับ แต่ว่าไม่ซื้อเยอะ ก็คือมันสามารถทะลุแนวต้านเดิมได้ แนวรับเดิมที่ซึ่งเป็นแนวต้านปัจจุบัน ในกรณีที่เด้งมารอบนี้นะ เราควรซื้อ ตรงนี้อาจจะสัก 30% ของเงินที่เราอยากจะซื้อนะครับ เสร็จแล้วถ้ามันยืนได้ ขึ้นไป นะ แล้วมันโทรแบ็กลงมาตรงนี้ เดี๋ยวรับรูปใหม่ดีกว่า นี่นะ นี่นะ เบรกตรงนี้ จัดก่อน 30% หรือจะ 20% ก็ได้ครับ แล้วก็รอดู แล้วถ้าเกิดมันโทรแบ็กลงมา ไม่หลุดเส้นนี้ งัดเขียวแรก จุดที่เริ่มงัดนะ คือจุดซื้อไม้ที่2นะ ไม้ที่1ไม้ที่2นะครับ ถามว่า stop loss อยู่ตรงไหนนะณตั้งแต่ซื้อไม้แรก stop loss อยู่ตรงนี้ แนวรับนี่เลย ผมเขียนย่อๆคือ SL นะ แล้วซื้อไม้ที่3เมื่อไหร่ เบรกตรงนี้ซื้อไม้ที่3นะครับ นี่คือเคสแรก นี่คือเคสที่ มันเด้งขึ้นไปเลยทะลุแนวที่มันหลุดเสียทรงมาแนวนี้นะครับ นี่ตามทฤษฎีนะ ต้องวาง stop loss ทุกครั้งนะ โอเคในกรณีที่มันเป็นแบบนี้ขึ้น หลุดลงมา แต่มันเด้ง ไม่ถึง อย่าเพิ่งทำอะไรครับ สมมุติมันเด้งลงมาอีก แต่เมื่อมันทำ ไม่ทำโลใหม่ละเมื่อไรที่มันไม่ทำโลใหม่ แล้วมัน break high เดิม จุดนี้คือจะจุดซื้อไม้แรกไม้ที่1นะ ให้ตัดคลื่นชุดพวกนี้ออกไปเลย ตัดออกไปเลย เหลือเฉพาะคลื่นชุดนี้พอ มันก็จะเป็น Dow theory ไง นี่0นี่ high 1นี่ low 1นะ แล้ว throw back ลงมาทำเหมือนเดิมเลยครับ ไม่หลุดเริ่มงัดซื้อไม้2เบรกอีกซื้อไม้3งงไหม เอาใหม่ นี่นะ หลุดใช่ไหมหลุด low แต่เด้งไม่ถึง ลงมาอีก เมื่อเริ่มไม่มี low ใหม่แล้ว งัด ให้ซื้อที่เบรกนี้ ไม้หนึ่ง throw back มางัด ตรงนี้ไม้สอง เบรกขึ้นไปได้ ตรงนี้ ไม้สามโดยตัดคลื่นชุดพวกนี้ออกไปให้หมดเลย นะครับ ตั้ง stop loss ที่ตรงไหนถ้าเราซื้อตรงนี้ใช่ไหม ตั้ง stop loss ตรงนี้เลยครับ เข้าใจเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกเพื่อนมาติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แอดมินแจ็คและแอดมินเต้ย ท่านและเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมมีแต่แอดมินแจ็คอ๋อแอดมินเต้ยแกติดงาน ประจำแกจะยุ่งมากจะคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับ ผมก็จะเป็นฝ่ายโม้ซะเยอะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยเนาะเขียวๆทุกวัน ขอบคุณครับผม